สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้มา unpack อีกแล้วครับ ของชิ้นเล็กนะครับ แต่ว่าสำคัญนะฮะ คือผมซื้อ Action Cam มาใช่ไหมแต่ว่า มันไม่มีอะไรปกป้องนะฮะ ก็คืออันนี้นะครับ เป็นตัวปกป้อง ได้ ผมว่าอาจจะอาจจะดีนะ คิดว่านะครับ เดี๋ยวลองแกะมานะ ผมขอบังชื่อที่อยู่นะครับ มันจะอยู่ข้างล่างนะ เพราะฉะนั้นก็แกะแบบนี้แล้วกัน มันเป็นซองมาแบบไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ ก็ bubble ของซอง ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่านะ ผมไม่รู้เหมือนกัน แต่คิดว่าน่าจะไม่เป็นอะไรนะครับ เพราะว่า ซองมันก็ไม่ได้ผิดรูปอะไรมากมาย เดี๋ยวดูกันครับว่า จะออกมาหน้าตายังไงนะฮะอึเจอ ร่วงสิ ไม่ร่วง อ่า นี่ครับ ไม่มีอะไรนะโบเบ ไม่รู้ว่าจะมันจะปกป้องได้ดีแค่ไหนครับ แต่ว่าดูจาก สภาพแล้ว <laughs> น่าจะอยู่ดีอยู่นะครับ นี่ มันคือฟิล์ม แผ่นฟิล์มนะฮะ น่าจะสามชิ้นแล้วมั้ง เพราะว่าจอของ Action Cam ผมมีอยู่สามอันนะนะ เดี๋ยวดูว่า สามชิ้นหรือเปล่านะครับ ก็ ไม่น่ามีแตก อุ้ยหนาซะด้วยนะ หนาเลย เนี่ย ก็มีจอด้านหน้านะครับ แล้วก็ จอเลนส์นะฮะ แล้วอันนี้น่าจะเป็นจอด้านหลังนะครับ เนี่ย ก็ดูจากนี้ก็เนี่ยหนาทีเดียวนะฮะ ก็น่าจะ กันรอยได้ดีนะครับ คิดว่านะฮะ เดี๋ยวต้องลองไปติดดูครับ นี่ก็มีไซส์แบบ สามขนาดด้วยกันนะครับ นี่เดี๋ยว อันนี้น่าจะเป็นตัวเลนส์ ตัวเลนส์ของกล้องนะฮะ ส่วนอันนี้น่าจะเป็นตัวด้านหน้านะ ด้านหน้าที่อยู่ ใกล้ๆกับเลนส์เนี่ยแหละ เป็นตัวแสดงสถานะนะครับ ก็ น่าจะใช้ layout หรือ อะไรตัดที่แบบเป๊ะๆมานะครับ อ่ะ ก็ไม่มีอะไรแล้ว ใครอยากได้อันนี้ไปติด ป้องกันตัว Action Cam ของคุณนะฮะ ก็ ลองดูได้นะ เนี่ย จะมีตัวอันนี้อยู่นะ อันนี้ยังเป็นฟิล์มที่ติด กับ ที่ซื้อมาอยู่ครับ อันนี้ด้วย ข้างหลังก็ด้วยนะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมลอกออกแล้วเดี๋ยวลองติดดู แล้วถ้าได้ผลยังไง เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังครับ ไม่คลิปใดคลิปหนึ่ง วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ